Lễ diễu binh, diễu hành bắt đầu!
เวียดนามจัดพิธีฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีวันประกาศอิสรภาพอย่างยิ่งใหญ่ เช้าวันนี้ สอง กันยายน สองห้าหกแปด ณ จัตุรัสบาดิง กรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ได้มีการจัดพิธีเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปี การปฏิวัติเดือนสิงหาคม และวันประกาศอิสรภาพของประเทศเวียดนามอย่างยิ่งใหญ่และทรงเกียรติ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือการเข้าร่วมของผู้นำระดับสูงจากหลายประเทศ โดยเฉพาะ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโช ฮุนเซน ประธานวุฒิสภาแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และประธานพรรคประชาชนกัมพูชาที่นำคณะผู้แทนเข้าร่วมพิธี พร้อมด้วยผู้นำจากลาว จีน และคิวบา สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นในกลุ่มประเทศพันธมิตร พิธีเริ่มต้นด้วยการกล่าวสดุดีวีรชนผู้เสียสละเพื่อเอกราชตามด้วยขบวนพาเหรดของกองกำลังพลเรือนและทหาร กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน นาย รวมถึงการแสดงความร่วมมือจากกองทัพต่างประเทศได้แก่ รัสเซีย ลาว และกัมพูชา เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามโตลัมได้กล่าวปราศัย เน้นย้ำถึงเป้าหมายแห่งสหัสวรรษสองประการได้แก่ หนึ่ง การเป็นประเทศอุตสาหกรรมรายได้ปานกลางระดับสูงภายในปี สองห้าเจ็ดสาม สอง การเป็นประเทศสังคมนิยมพัฒนาแล้ว และมีรายได้สูงภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด โดยทั้งสองเป้าหมายนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อน ให้เวียดนามยกระดับบทบาทบนเวทีโลก